สวัสดีค่ะ ก็ขอสวัสดีนะคะ ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ค่ะ ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้งในประเทศและต่างประเทศด้วยค่ะ วันนี้ก็มาพบ น้องถุงเงินน้องบุญมีนะคะ วันนี้คุณป้าก็มาถ่ายให้ดูค่ะ เมื่อวานบุญมีท้อง ผูกก็ไม่กินอาหารเลยนะคะ ไม่นอน พอดีมีให้คุณหมอมาฉีดยาให้แล้วก็ใส่น้ำเกลือ วันนี้ก็ปกติดีแล้วนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ <laughs> ขอขอบคุณทุกกำลังใจ ขอขอบคุณคุณหมอด้วยนะคะ ที่มาดูแลใส่น้ำเกลือให้น้องทุงน้องบุญมีหายปกติแล้วค่ะ วันนี้ก็กินอาหารได้แล้วนะคะ ตอนนี้ก็เที่ยงพอดี วันที่ยี่สิบแปดแล้ววันนี้ใกล้จะถึงปีใหม่แล้วก็ขอให้แม่ๆทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะ <laughs> ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้ว ปีนี้ก็ขอให้เฮงๆมันๆทุกๆท่านเลยนะคะ โชคดีปีใหม่ด้วยนะคะ ตอนนี้น้องบุญมีก็กินอย่างปกติแล้วค่ะ เมื่อวานก็ท้องใหญ่มากเลยค่ะ หนึ่งวันกับหนึ่งคืนค่ะ <laughs> กินอาหารผิด น้ำก็กินน้อยไม่ค่อยกินกลางวัน ทำให้ท้องผูก เมื่อคืนก็ได้นอนแล้ว อันนี้ก็เที่ยงแล้ว เดินพาเดินไปเดินมานะคะ ตอนนี้ก็ ให้อยู่ตรงนี้แหละค่ะ ก็มาถ่ายให้คุณพ่อคุณแม่รับชมนะคะ ก็ขอขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่ติดตาม น้องถุงเงินน้องบุญมีมานะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าไข้นะคะ ปีใหม่นี้ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังใจปรารถนาค่ะ ขอให้รวยเงินรวยทองนะคะ ปีใหม่เข้ามานี้ก็ขอให้โชคดีทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็กินเริ่มกินเยอะแล้วค่ะ บุญมีก็ไม่ได้กินตั้ง หนึ่งคืนกับอีกหนึ่งวัน นี่ฝรั่งน้อยเอ้ยไม่สบายไปหนึ่งวัน คุณหมอก็ฉีดยาแก้ปวดให้นะคะ คุณหมอบอกว่าจะซึมประมาณวันสองวันก็หาย จะได้พักผ่อน แต่ก็ยังไม่ถ่ายเลยนะคะ ตั้งแต่เมื่อคืนวานแล้วก็เมื่อวานก็วันนี้อีกก็ยังไม่ถ่ายเลยค่ะ <laughs> ขอโทษนะคะ ตดอย่างเดียว ตดดังมากเลยนะคะ ท้องก็ยุบลงแล้วค่ะ เป็นปกติแล้วนะคะ ขอบคุณคุณแม่แม่นะคะ ที่เป็นห่วงน้องบุญมีนะคะ สาวฝรั่งน้อย อันนู้นสาวแว่นตาดำกระตุกโซ่ใหญ่เลย สาวแว่นตาดำกระตุกโซ่ใหญ่เลย อืม เออจะกินแล้วลูกฮะ ก่อนนะ เดี๋ยวกินยาต่อ ช่วงนี้หญ้าก็เหี่ยวนะ ฝนไม่ตกหน้าหน้าหนาว หญ้าก็ไม่ค่อยขึ้น ก็ได้กินสลับไปกับต้นสับปะรดนะคะ วันนี้บุญมีก็กินเยอะแล้วนะคะตอนนี้ให้กินเพราะมันอด เท่ากับหนึ่งวันกับหนึ่งคืนไม่ได้กิน <laughs> สาวแว่นตาดำก็กินใหญ่เลย บุญมีอิ่มยังลูก หายวันหายคืนนะลูกเอ้ย มันก็ถ่ายให้ดู สาวแว่นตาดำ ก็ขอสวัสดีทุกๆท่านนะคะสวัสดีทั้งในประเทศและต่างประเทศด้วยค่ะ <laughs> อันนี้คุณป้าก็มาถ่ายให้ดูสองสาวนะคะ ตอนนี้ก็เที่ยง ตอนนี้ก็เที่ยงครึ่งแล้วนะคะ ของวันที่ยี่สิบแปด น้องบุญมีก็ยังซึมอยู่นะคะเพราะโดนยาไปเข็มหนึ่ง หน้านี้คุณหมอก็บอกว่าเป็น หน้าหนาวแล้วก็ช้างก็ไม่ค่อยกินน้ำ และหญ้าก็ไม่ค่อยมีน้ำ ทำให้ช้างท้องอืดท้องผูกได้ น้องบุญมีก็ไม่เคยเป็นนะคะเพิ่งเป็นครั้งแรก คุณยายกับคุณตาก็ ไม่สบายใจเพราะช้างไม่เคยเป็นก็มาเป็นแบบนี้ แต่ตอนนี้ก็ กินปกติแล้วนะคะท้องก็ยุบลง ปกติแล้วค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่เมตตาสองสาว ที่ติดตามสองสาวมาตลอด อันนี้บุญมีกินน้ำตั้งแต่เช้ามากินสามรอบแล้ว แต่ก็ยังไม่ถ่ายเหมือนเดิม สาวแว่นตาดำกินดีจังเลย แต่ก็ผอมลง อายุก็มากแล้วก็ผอมลง ฟันก็ไม่ค่อยดี นี่ก็ยังซึมอยู่นะคะ คุณหมอให้ยา <laughs> ก็ดูแต่ วันสองวันอีกนะคะ ถึงจะหายซึม อืม ท้องก็ยุบลงแล้ว ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ คลิปนี้คุณป้าก็ขอพักเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่เมตตาสงสารค่ะ คุณป้าก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าแล้วก็จะถ่ายให้ดูใหม่นะคะ คลิปนี้ก็ขอให้ท่าน ทุกทุกท่านนะคะ สุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าไข้ค่ะ คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังใจปรารถนานะคะ คุณป้าก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ